สวัสดีนะครับรถบ้าน 203 ครับ วันนี้นะครับผมก็พา Toyota Camry นะครับ ตัว 2.0G นะครับ ชุดแต่ง Eximo รอบคันนะครับผมปีผลิต 2011 นะครับผมนะครับ เป็นเครื่อง 2,000 cc นะครับคันนี้นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับผม นะฮะวันนี้มาพามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับบอกไส้กรองนะครับผมก็คือตามระยะตามเลขกิโลอาจจะยังไม่ถึงนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ก็ผมจะมาเก็บงานให้กับลูกค้าที่กำลังจะจับจอง หรือกำลังจะซื้อรถคันนี้นะครับผมกับ Toyota Camry คันนี้นะฮะวันนี้ก็เลยพามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองให้ก่อนเลยนะครับผมก็คือลูกค้าเอาไปก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมก็เอาไปใช้กันได้ต่อได้เลยนะฮะโอเคครับคันนี้ก็เป็นตัวรถสีขาวมุกนะครับผมอันนี้ผมขัดสีมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สีฉ่ำๆเลยนะครับผมอยากให้มาดูตัวจริงมากเพราะว่ามันสวยมากนะครับผม นะครับแล้วก็ ตัวนี้ครับเราก็มีโอกาสได้ยกลิฟต์ขึ้นด้วยนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้เช็คช่วงล่างนะครับ